แมนยูเซียนฟุตบอลสวัสดีครับ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เด็กมีของแมนยูส่งแมวมองเช็คฟอร์มดาวรุ่งมหัศจรรย์โรเซนบอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่งแมวมองเช็คฟอร์มสเวอร์นิแพนกองกลางแห่งอนาคตของโรเซนบอกหลังนักเตะทำผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับต้นสังกัดทั้งๆที่อายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น พีแนนกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรโรเซนบอกเมื่อปีที่ผ่านมาหลังนักเตะได้ลงเล่นเปิดตัวก่อนวันเกิดอายุครบ สิบหก ปีและปัจจุบันนั้นเขามีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องจนมีโอกาสได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอ และตอนนี้เขาเล่นให้กับทีมไปแล้ว สิบเก้า แมตช์พร้อมกับซัดไป สอง ประตู จากรายงานของทีวีสองสื่อดังในประเทศนอร์เวย์ระบุว่าแมนยูไนเต็ดแสดงความสนใจนีแพนซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของปีศาจแดงกับคริสเตียโนโรนัลโดอย่างมาก ถึงขนาดส่งแมวมองไปจับตาพัฒนาการของนักเตะอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว ขณะที่นีแพนแสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาใฝ่ฝันที่ย้ายไปค้าแข้งกับทีมชั้นนำในลีกยุโรปโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือราชันชุดขาวเรอัลมาดริด แต่กระนั้นนักเตะยอมรับว่ายังคงเป็นเรื่องยากที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ทั้งนี้นีแพนนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกับนาโดในระดับเยาวชนด้วยการซัดไป สี่สิบห้า ประตูจากการเล่นทั้งหมด สิบแปด แมตช์ก่อนจะย้ายมาอยู่กับโรเซนบอกและนักเตะยังไม่มีแผนที่จะย้ายทีมในช่วงนี้เนื่องจากต้องการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกบ้านเกิดให้มากกว่านี้